มันบ่ค่อยเหลือไว้ให้เป็นของเก่าซ้ำเด้เจ็ด หน้าข่อยก็ต้องเฮ็ด บัดนี้ค้าขายข่อยก็เฮ็ดได้เป็นอยู่หน้าก็เฮ็ดแต่ถ้าบ่ค้าขายไปนำเจ้า ก็เลยว่าเอามันก็เฮ็ดได้ทั้งสองมันก็ต้องเฮ็ดประกอบกันทั้งสองอย่างเอาตัวนั้นมา พอเป็นเกษตรคือ เกษตรก็ได้เฉพาะ
โอ้อีหลี เที่ยวติ
แม่นแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นบ่ขายเพิ่นขายแต่วันธรรมดา
เขาก็เอา
ครับ ปักล่ม ตรงนี้ ถ้าเขามากางใช้บริการแล้วเขาก็จะทำความสะอาด
ให้มีอะไร
ครับทำความสะอาดได้นั่งได้เดิน
เพราะว่าห้ามทำซุ้มแล้วนะเอาร่ม 6 คนเนี่ยมันก็ต้องออกมาแล้วมันก็ต้องกลุ่มมันต้องห่างพอสมควร
ใช้พื้นที่ต่อออก
พวกเราจะทำแบบอย่างนี้ค่ะ
เป็นร่มยาวแล้วก็
ร่มนี่ปัก ร่มนี้แล้ว
ไอ้ร่มนี่ของ
แม่ค้าของประกอบการเลยค่ะไม่ใช่ของแม่ค้าที่ขายข้างล่างนะคะ มันจะเป็นโซน
พอเบอร์อยู่ครับอันนี้ของผมเนี่ยผมเว้นระยะห่าง2 เมตรถึง2 เมตร 50
เดือนหนึ่งถึงตกเข้าไปในปกติเดือนเมษาที่ผ่านมารายได้มันต้องเป็นแสน แต่เดือนนี้คือรายได้เป็นศูนย์เลย ผู้ที่บ่มีรายได้อีหยังมาเสริมก็ถือว่าแย่มากละค่ะช่วงเดือนนี้ ต้องไปหายืมอย่างอื่นมาใส่ละค่ะ
คือว่าช่วงนี้เขาจะเริ่มคลายล็อกแล้ว
ก็ขายแต่ว่าก็คือว่าให้เปิดแค่ฮอบ่ให้ลูกค้านั่งจุดขายของเฮาก็เป็นคือนั่งเล่นน้ำกินข้าว ถ้าไม่ให้นั่งลูกค้าก็ไม่มีเลยค่ะ
แล้วช่วงนี้เราเริ่มบริการเลย
ตอนนี้ก็คือเตรียมไว้เตรียมเปิดร้านยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ยังเปิดทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเราจะมาก็คือมานั่งมากิน ถ้าจะห่อมันก็ไม่มีใครห่อเขาห่อข้างทางได้เยอะแยะของเรามันอยู่ข้างใน ถ้าจะขายแบบห่อก็ขายไม่ได้เลยค่ะถ้าก็ขอให้เปิดร้านได้เร็วๆนะคะ มาตรการก็คือให้มีระเบียบการยังไงทางแม่ค้าเราก็จะปฏิบัติตามระเบียบการทุกอย่างค่ะ เพราะว่า
จุดผันน้ำ
จุดผันน้ำของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวของขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ